อยากให้พี่น้องได้รับชมนำกันครับ Toyota Hilux นะครับ ฮีโร่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ครับพี่น้องครับเนี่ยครับ สภาพพร้อมวิ่งครับผมอยากให้พี่น้องได้รับชมสภาพ รอบคันนำกันครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ้งรอบคันครับ บอกเลยว่าตัวนี้ครับเป็นกระบะตอนเดียวใช้กันคุ้มๆครับ ให้พี่น้องได้เบิ้งรอบคันนำกันครับเดี๋ยวไปเบิ้งนะครับ ช่วงท้ายนะครับนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าใช้คุ้มๆครับพี่น้องเขาเอาไปขนเข่านะครับ แกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรครับกระบะตัวนี้ก็ยังไม่ผุครับอ่าดูให้พี่น้องได้เบิ้งสภาพกับพร้อมใช้งานครับนี่ครับผม กระบะก็ยังโอเคครับ ตัวนี้บอกพี่น้องไว้ก่อนว่าแหนบเสริมมานะครับกระบะก็โอเคครับกระบะแข็งครับนี่ครับอ่าดูพื้นกระบะ แต่ก็มีนะครับ ก็มีเป็น อ่ารอยเล็กๆน้อยๆขาดนะครับอาจจะมีรูนะครับตัวนี้ก็ตามสภาพการใช้งานครับพี่น้องนี่ครับ พี่น้องเฮาสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับในราคานะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้เป็นสภาพใช้งานครับผมรถใช้งานประจำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสี่ห้า นะครับนี่ครับผมกระบะ ตัวนี้เป็นกระบะตอนเดียวแข็งครับ ด้านข้างอ่าเบื้องด้านข้างนะครับ ก็พอดูได้นะครับแต่ก็ ไม่ดูดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตามอายุการใช้งานสำหรับพี่น้องที่รับสภาพได้นะครับแน่ส่วนประตูก็เปิดเข้าออกนะครับ ปิดสนิทครับอ่าดูปิดสนิทนะครับเปิดเข้าออกได้ปิดสนิท อ่าดูกระจกหมุนข้างนะครับกระจกหมุนด้วยมือนะครับผม ก็ก็ยังฝืดๆนะครับนะครับ ไม่โยกไม่คอน อ่านี่ล็อกได้นะครับผมเปิดล็อกได้ ครับ อ่าเดี๋ยวดูสภาพเครื่องด้วยกันครับ อ่ามาเบิ้งข้างหน้าครับ ข้างหน้าไฟออกทุกจุดนะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู ครับผม นี่ครับผม ไฟออกทุกจุดนะครับ บอกเลยว่า รถสภาพพร้อมใช้งานครับผม เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้พี่น้องเขาได้รับชมนำกันครับ อ่าดูฝากระโปรง มาดูเครื่องด้วยกันครับ นี่ครับผม ดูหม้อน้ำครับอ่าหม้อน้ำมีน้ำมีดันหรือเปล่าครับผมเบื้องน้ำครับผม นี่ครับหม้อน้ำหม้อน้ำไม่ดันครับ นี่ครับ น้ำวนดีมากอ่าเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม เครื่องยนต์ก็ติดสบายนะครับ โอเคครับเดี๋ยว มาเบิ่งว่ามันมีไอป่ะครับมีไอมีควันไหม นะครับ ก็มีไอมีควันครับ บอกเลยว่าคันนี้มีไอมีควันนะครับแต่ก็โอเคนะครับเสียงเครื่อง ครับผมเดี๋ยวมาฟังอัตราการเร่งเครื่องให้พี่น้องในเบื้องน้ำกันครับ อืมมีเครื่องครับอ่ามาดูด้านข้าง ปั๊มเบรกปั๊มคลัตช์ก็ยังใช้ได้แบตเตอรี่โอเคครับเครื่องพร้อมวิ่ง นี่ครับ Toyota Hilux Hero เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวประหยัดน้ำมันอีกตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผม บอดี้ข้างนอกครับตัวนี้เป็นสีเดิมๆสีจากโรงงานเลยครับอาจจะมีหลุดลอกตามอายุการใช้งานนะครับ สีนี้ก็เป็นสีสนิมนะครับสีสนิมสีเดิมๆนะครับบอกพี่น้องไว้ก่อนว่าเป็นสีเดิมไม่ได้ทำสีมานะครับ อ่าดูบอดี้ข้างในครับเบาะก็ยัง โอเคเบาะ เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ นี่ครับนี่เป็นคอนโซลหน้านะครับบอดี้ข้างในนะครับบอกเลยพี่น้องว่าสวยครับเบาะก็หุ้มมานะครับ สภาพก็พร้อมใช้งานนะครับเบาะหุ้มมาใหม่สีสวยมากครับนี่ครับผม ยังไม่ขาดยังใช้ได้โอเคครับ เพิ่งหุ้มมาใหม่ยังไม่นานครับผม ตัวนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าไม่หนักครับ เดี๋ยวให้พี่น้องได้ทดลองขับน้ำกันครับ มีทั้งหมดห้าเกียร์บวกหกถอยครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับตัวนี้ครับ ดูคอนโซลด้านหน้าครับคอนโซลด้านหน้านี่ครับ ตัวปิดเปิด ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กครับผมเป็นเหล็ก ค่อนข้างจะหนาครับ ส่วนคอนโซลด้านหน้าตัวนี้ก็ยังไม่ขาดนะครับ เป็นพลาสติกแข็งครับตัวนี้พลาสติกแข็งครับผม อ่าจอสวยครับ จอก็ยังไม่แตกนะครับ เรือนไมล์ก็ยังโอเคครับไฟก็ยังขึ้นนะครับนะครับ ไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟเลี้ยวซ้ายขวาไม่ออกนะครับต้องไปไล่อีกทีนึง นะครับ ดูที่ปัดที่ปัดน้ำฝนก็ยังใช้ไม่ได้ครับ เล่มมีนะครับ ภาษีขาดครับคันนี้ ขอคนที่รับสภาพได้ครับ นี่ครับมีเล่มครับ ครับผม อ่ามาดูคัดซีครับคัดซี ดูคัดซีด้านล่างนะครับ คัดซีก็ยังไม่ผุไม่พังครับนี่ครับผมคัดซีครับพี่น้องครับ คัดซีก็ยังไม่ผุไม่พังอ่าสาดดูด้านล่าง ดูกันยาวๆคัดซีครับ นี่ครับผม อ่าคัสซี อ่าซุ้มล้อนะครับ ยางขอบสิบห้าครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ นะครับ อ่าแหนบก็เสริมมาครับแหนบครับตัวนี้ อ่าดูด้านหลัง อ่าด้านหลังกระบะก็อาจจะมี ผุเล็กๆน้อยๆนะครับ ตามอายุการใช้งานครับผม ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนเพชรบูรณ์ครับสามหกเจ็ดแปด นะครับ ดูด้านหลังครับผม ด้านหลังนี่ครับกระบะ กระบะก็โอเคก็พอใช้งานครับ อ่า ซุ้มด้านหลังครับคัสซีก็ยังไม่ผุไม่พังครับ แหนบก็โอเคครับตัวนี้แหนบเสริมมาบรรทุกได้สบายครับ อ่ามาดูฝั่งผู้โดยสารครับ ก็ยังไม่ก็ยังไม่มีบุบมีบุ้มนะครับแต่ว่าก็ยังมี สภาพนะครับเป็นรูเล็กๆนะครับเนี่ยครับ ด้านข้าง แต่ว่าก็ยังไม่ขาดก็พอดูได้ นะครับดูซุ้มล้อตรง ด้านผู้โดยสารครับนี่เป็นคัสซีครับ ก็อาจจะมีโคลนครับมีโคลนนะครับ ดูครับผมคัสซี อ่ามีผุมีพังไหมครับอ่าดูยาวๆไปเลยครับ ยาวๆไปเลย อ่าครับนี่ล้อด้านหน้าครับ ล้อด้านหน้า ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับผม มีกันชนด้วย อ่ามีกันชนด้วย ครับผม เดี๋ยวไปทดลองขับครับผมไปทดลองขับน้ำกันครับ อืม ก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานครับนี่ครับ ดูด้านหลัง ก็อาจจะมีผุบ้างนะครับ สำหรับคนที่รับสภาพได้ในราคา สามหมื่นกับ เก้าพัน บาทครับตัวนี้ครับ นี่ครับผมด้านหลัง ก็มีผุเล็กๆน้อยๆครับ ก็ขอคนที่รับสภาพได้นะครับส่วนมือหมุนฝั่งคนขับครับ ก็ยังโอเคอยู่ครับยังฝืดๆอยู่ครับ นะครับมือหมุนครับ ก็ยังฝืดๆอยู่นะครับ กระจกไม่โยกไม่คลอนไม่สั่นครับ นะครับผม โอเค อ่าเดี๋ยวไปทดลองขับด้วยกันครับ อ่าปิดครับทดลองขับครับ อ่าลองใส่เกียร์หนึ่งเบิ้งครับผม อ่าเกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่งเข้านิ่มๆครับผม อ่าไปครับทดลองขับด้วยกันครับนี่ครับผม เกียร์หนึ่งไปเลยครับเกียร์หนึ่งได้สบายครับ นี่ครับพวงมาลัยไม่หนักครับ พวงมาลัยก็โอเคอยู่ นี่ครับผมคือเกียร์หนึ่งครับ อ่าพวงมาลัยไม่โยกไม่คอนไม่หน่วงครับ อ่ามาเกียร์สองครับเกียร์สอง เกียร์สองก็ใส่สบายครับนี่ครับเกียร์สองวิ่งปูดเลยครับ อ่าเกียร์สามครับเกียร์สาม เกียร์สามวิ่งสบายเลยครับ เกียร์สามครับผม นี่ครับเกียร์สาม เกียร์สี่ครับ เกียร์สี่ก็วิ่งสบายเลยครับ นี่ครับผม นี่เป็นสภาพเครื่องครับก็พอใช้งานครับ นี่ครับพวงมาลัยก็เบาๆแต่ก็ไม่หนักนะครับเป็นพวงมาลัยธรรมดา นิ่มๆนุ่มๆครับเอาใส่เกียร์ห้าครับเกียร์ห้า เกียร์ห้าไปเลยครับ เกียร์ไม่หลุดครับ เกียร์ห้าก็สบายครับ เนี่ยครับขับมือเดียวครับมือหนึ่งจับกล้องถ่ายรูปครับนะครับจับกล้องวิดีโอครับ ก็ยังโอเคอยู่ครับนี่ครับผม สำหรับเกียร์ห้าครับอ่าเราวิ่งยาวๆไปให้ดูเลยครับ อ่าเกียร์ห้าครับเกียร์ห้า สบายครับวิ่งฉิวเลยครับ เกียร์ไม่หลุดไม่โยกไม่คอนครับเกียร์ครับเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์อ่าครับ ถึงเกียร์ที่ห้าแล้วครับผม โอเคครับมีห้าเกียร์ครับก็พอใช้งานครับสำหรับคนที่อ่ารับ สภาพได้นะครับ อ่าใส่เกียร์ถอยครับผม เกียร์ถอยเข้าได้สบายครับอ่าลองถอยครับ บอกเลยว่าเกียร์ก็ยังโอเคครับนี่ครับขับมือเดียวได้สบายครับ นี่ครับ นี่คือเกียร์ถอยครับ เกียร์ถอยก็ยังโอเค อ่าถือว่าระบบเกียร์โอเคครับผ่านครับ อ่าเข้าเกียร์หนึ่งครับเข้าเกียร์หนึ่งเดินหน้าต่อ อ่าเดี๋ยวเข้าเกียร์หนึ่งอยู่ครับผมมีรถมาครับ เข้าเกียร์หนึ่งระบบเกียร์โอเคครับถือว่าผ่าน ระบบเกียร์ถือว่าผ่านครับ เนี่ยครับผม โอเคครับระบบเกียร์ถือว่าโอเคครับ มาต่อไปมาเกียร์หนึ่งมาเลยครับเกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งมาครับอาจจะมีรถสวนตอนนี้ก็ขับมือเดียวครับ ขับมือเดียว โอเคครับเกียร์หนึ่งครับผม สภาพเร่งเครื่องมาเกียร์สองครับเกียร์สองนิ่มๆครับ เกียร์สองก็สบายครับอ่าเข้าเกียร์สาม เกียร์สามก็โอเคครับผมไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับเกียร์สาม อ่าเกียร์สี่ครับเกียร์สี่ เกียร์สี่ไปเลยครับ พุ่งดีมากครับเกียร์สี่นะครับ เนี่ยครับเกียร์สี่ตอนนี้ขับมือเดียวอยู่ก็ยังโอเคครับ นี่ครับผม นี่ครับ เกียร์สี่ครับมาต่อด้วยเกียร์ห้าครับ เกียร์ห้าไปเลยครับยาวๆได้สบายครับ นี่ครับเกียร์ห้า ไม่หน่วงครับอันนี้ปล่อยมือครับ ปล่อยมือวิ่งได้สบายครับตัวนี้ เสียงเครื่องดีมากครับ เครื่องยนต์ดีมากคันนี้ใช้ได้ยาวๆคุ้มๆครับ นี่ครับผม แต่ว่าไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวไม่ออกนะครับ ต้องเช็คใหม่สำหรับขอคนที่รับสภาพได้ในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ตัวนี้สภาพโอเคครับสภาพสวยครับ ก็พร้อมใช้งานครับสำหรับ Toyota Hilux Hero ครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นี่ครับผม สภาพบอดี้ข้างนอกครับนี่ครับ ด้านข้างก็ยังโอเคนะครับ เนี่ยครับขอบประตู โอเคอยู่ครับผม อืม ครับฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องความสุขเล็กๆสุทินบ้านนาอยากจะเอาไปเข่าหัวเข่าสวน ขนผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับแก้เข่าแก้อ้อยแก้มั่นนะครับช่วงนี้เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับผลผลิตทางการเกษตรเข่าครับผมพี่น้องรถตอนเดียวฝากพี่น้องไว้น้ำที่รับชมอยู่อยากจะได้เข่าหัวเข่าสวนครับ นี่เลยครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับให้พี่น้องได้เบื้องรอบขั้นอีกรอบนึงครับ เนี่ยครับผม ก็กระบะเนี่ยบอกเลยพี่น้องว่าแข็งมาก กระบะแข็งมาก หนาอันนี้เป็นสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับ กระบะแข็งครับนี่ครับ กระบะแข็งครับผม นี่ครับ ส่วนพื้นก็ยังไม่ผุครับ อาจจะมีเป็นรูเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ยังพื้นยังหนายังแข็งมากครับเนี่ยครับกระบะแข็ง บอกพี่น้องในก้อนว่าแข็งล้ออะไรไม่มีครับ แต่ว่าช่วงล่างเสริมแหนบมานะครับ ส่วนล้อถ้าจะเอาไปใช้นานๆก็ต้องเปลี่ยนล้อครับพี่น้อง เปลี่ยนเปลี่ยนยางบ่แม่นเปลี่ยนล้อต้องเปลี่ยนยางแต่พี่น้องเขาจะเอาไปวิ่งทางไกลนี่ต้องยางยางต้องได้เปลี่ยนครับเนี่ยครับสภาพยางต้องได้เปลี่ยนนะครับ ส่วนช่วงล่างเสริมแหนบมานะครับ แก้ผลิตภัณฑ์ทางเกษตรสบายเลยครับขนปาล์มนะครับขนอ้อยขนมันขนเข่านี่เลยครับผม หนาหนา กระบะ แข็งมาก อ่านี่ครับผม กระบะแข็งประตูแน่นๆครับผมนี่นะครับประตูแน่นมากนะครับตัวนี้ก็แข็งเปิดปิดได้สบายนะครับ อาจจะมีรอยผุนะครับอาจจะมี รอยผุนิดนึงนะครับนี่ครับตรงมุมขอบ แต่แข็งมากบอกเลยว่าแข็งแข็งแข็งมากๆครับตัวนี้ นะครับ พวงมาลัยธรรมดาแต่ว่าเบาครับ ไม่หนักไม่หน่วงนะครับ นะครับประตูนะครับสภาพประตูก็ ก็ดูดีครับเนี่ยปิด ง่ายๆสบายๆ ครับ อ่าหมุนกระจกขึ้นก็หมุนลงก็ยังฝืดๆอยู่ครับ นี่ครับผมหมุนลงขึ้นสบาย นี่ครับผม หมุนลงได้ อ่ะ นี่ครับผม สภาพสวย ตัวนี้บอกพี่น้องเขาก่อนว่า ภาษีขาดแต่สมุดเล่มมีครับนี่ครับสมุดเล่มมีนะครับพร้อมโอนนะครับ ถ้าพี่น้องเขาสนใจก็สามารถ ไปจดใหม่ไปขอจดใหม่นะครับส่วนเล่มมีครับผมพร้อมโอนครับฝากพี่น้องที่รับชมอยู่ถ้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หก แปด สอง สาม ครับ ขึ้นไว้ใต้ช่องให้พี่น้องครับผมเอาสาดให้พี่น้องในเบื้องไกลๆน้ำกันครับนี่ครับ สภาพพร้อมใช้งานครับ นี่ครับ โอเคครับผม ครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องความสุขเล็กๆสุทินบ้านนานะครับก็ฝากพี่น้องที่รับชมทางช่องอยู่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งครับเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับทางช่องความสุขเล็กๆสุทินบ้านนาก็ขอฝากพี่น้องที่ อ่าที่ได้ติดตามนะครับ อ่าการจะซื้อรถมือสองควรจะพิจารณาดีๆนะครับ ก่อนที่ตัดสินใจในการ ซื้อนะครับหรือขายนะครับ คลิปนี้เพื่อพิจารณาในการซื้อขายหาพี่น้องสนใจจังเข้ามาทดลองขับได้นะครับสำหรับมื้อนี้ทั้งช่องความสุขเล็กๆสุทินบ้านนาก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม